โย่สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง lordbartloze ซึ่ง ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือคลิปนั้นอ่ะเออเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพคุณภาพเลย ผมก็เลยมาเปลี่ยนเกม ผมก็เลยเริ่มทำใหม่ เออ ก็เราจะได้เห็นเอ่อ หน้าเริ่มเกม หน้าเข้าเกม ก็มันจะมี setting นะครับ สามารถหยุดดูได้เลย ก็ จัดตามที่มันบอก ส่วนเสียงหลักเนี่ย ผมเลือกที่จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครจะเอาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ไม่ว่ากัน เพราะว่า ตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นไป เขาแนะนำ ตอนนี้ผมก็กำลังตั้งค่าตามที่มันบอกนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก setting อยู่ ตอนนี้ผมก็ได้จัด setting ทุกอย่างครบแล้วนะ เราก็ มาเริ่มเกมกันเลย ผู้จัดทำ Alpha นำเสนอเกม Satan's Rules เบตตี้เธอจะโอเคไหมครับคุณหมอ
Betty iyileşecek mi doktor?
ยัง ให้
Maalesef bunu şu an söylemek
คำตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เธอ ยังโอกาอาการโคม่าอยู่
Karınız komada ve hiçbir tedaviye cevap vermiyor.
แล้วก็ยังไม่ตอบ สนองอะไรเลย
Beyin hasarı da gözükmüyor. Tek çaremiz beklemek.
น่าจะไม่มีความเสียหายกับสมองนะ
Peki tedavilerini evde yapsak olmaz mı?
เรารักษาที่บ้านไม่ได้หรอครับคุณ หมอ
Hastane de bizim eve epey uzak ve her gün gidip gelmek benim için çok zor olur.
โรงพยาบาลไกล มากแล้วผมต้อง เดินลำบากแน่นอน
Öncelikle bunun için özel bir doktor bulmanız gerek.
อย่างแรก เลย คุณต้องหาหมอ
Bu sorumluluğu biz alamayız.
ที่เชี่ยวชาญนะครับ เรื่องนี้เนี่ย
Tedavilerini üstlenecekseniz bir saat içinde çıkış işlemlerini yapabiliriz.
ผมไม่สามารถให้คำตอบได้ นะไม่งั้นเราจะเอาเธอออกไปในหนึ่งชั่วโมง
Tabii ki. Onun için her şeyi yapmaya hazırım.
แน่นอน ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอ
Sen çok güçlü bir kadınsın Betty.
คุณคือผู้ หญิงที่เข้มแข็งมาก
Eminim bunu da atlatacaksın.
ผมเชื่อว่าคุณสามารถผ่านมันไปได้ เพื่อนจะทำยังไง ดีถ้าเกิดว่า
Ben Betty olmadan ne yaparım?
ไม่มี เบ็ตตี้
Hayatım alt üst oldu.
ฉันจะอยู่ยังไงล่ะ
Resmen yaşamak için bir amacım kalmadı.
Niye salıyorsun lan hemen kendini?
ทำไม นายยอมแพ้ง่ายจังล่ะ
Biraz umutlu ol.
เบ็ตตี้ เธอก็ยังแข็งแรงดี
Betty güçlüdür, bunu da atlatacak.
อย่าไป ด้อยค่าตัวเองเลยเพื่อน
Bu kadar karamsar da olma. Ne kendini ne de onu üzme.
กูไม่ได้ยอมแพ้เว้ย
Ben kendimi salmıyorum
แต่ว่าแม่
ama olacak gibi değil.
ง หมอแม่ง ไม่มีหน
Doktorlarım hiçbir umutla bakmıyor.
ทางในการรักษา เธอให้ตื่นได้เลยอะ
Kimse bir çözüm bulamıyor ve sessiz kalıyor.
แม่งเอ้ย
Lanet olsun.
Karını kurtarmak için iletişime geçebildiğim tüm doktorlar ile konuşacağım.
งั้นเดี๋ยวกูไปคุยกับ หมอให้นะ อย่าหมดหวังไปเลย เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
Sabırlı ol ve sakın umutsuzluğa kapılma. Bunun da üstesinden geleceğiz. Artık gitmem gerek.
เดี๋ยวกูไปก่อนนะถ้ามีอะไรก็บอกติดต่อได้เลยนะ
Bir şey olursa hemen beni arıyorsun. Yoksa bozuşuruz bak.
Tabii dostum,
แน่นอน โชคดีเว้ย
seni ararım.
เอาล่ะ ถึงเวลาไปเข้านอน อืม เหมือนจะมีคน ขอไปเช็คก่อนนะ
Merhaba, ben Betty Hanım için gelmiştim.
สวัสดีครับ ผม
Acaba kendisi burada mı yaşıyor?
มาหาคุณเบ็ต ตี้ครับไม่ทราบว่าเธออยู่ไหมครับ
Evet, ben kocasıyım.
อ๋อ อยู่ ครับอยู่
Buyurun içeri geçin.
เขาเป็นสามีของผมเอง เข้ามา เลยครับเข้ามาเลย
Lütfen önden buyurun. Tam karşıdaki oda.
ห้องอยู่ตรงข้ามคุณหมอเลยครับ
Tamamdır.
ทางนั้นเลยครับ ทางนั้นเลย ทางนั้นเลย ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
Rutin tedavileri yapacağım.
ผมจะตรวจร่างกายของเธอ
Lütfen biraz müsaade edin.
นะขออภัยในความเสียมารยาท
Tabii, müsaade sizin.
ได้ครับ ได้ได้ได้ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจ
Gizli numara.
หมายเลขใครวะ
Kim olabilir acaba?
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Alo? Alo? Şaka mı lan bu?
มันตลกแล้ววะโทรแล้วไม่คุยเนี่ย
Derdi ne bu herifin? Neyse, biraz bilgisayara oturup bu hastalıkla ilgili araştırma yapsam iyi olur.
เอาละ ควรไปนั่งหน้าคอม แล้วก็ไป ตรวจสอบข้อมูลอาการโรคนี้หน่อยสักที
Sanırım bu site bana yardımcı olabilir.
เว็บไซต์นี้น่าจะช่วยได้นะ อะไรวะเมื่อกี้ ฉันเดาว่าน่าจะหลอนไป เอง
Saçma sapan şeyler görmeye başladım.
ฉันควรเก็บงานวิจัยนี้
En iyisi araştırmayı sonraya bırakayım.
ไว้ดีกว่า
Bayım, iyi misiniz? Bir gürültü duydum.
สบายดี ไหมครับได้ยิน
Evet evet iyiyim.
สบายดีครับสบายดีแค่เหนื่อย
Bir sorun yok.
ไปหน่อย
Sadece yorgunum ve dinlenmem gerekiyor.
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะอีกสองวัน
Peki öyleyse.
ค่อยกลับมาหา
Ben tedaviyi bugünlük sonlandırıyorum. İki gün sonra tekrar geleceğim.
โชคดี นะครับ
İyi günler.
İyi günler doktor bey.
ให้ผมไปส่งไหม ครับ
Buyurun sizi geçireyim.
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่มึงทำกูใช่ไหม นี่ต่อย ต่อยคอมเลย ต่อยคอม เลยต่อยคอมเลย
Biraz yatakta uzansam iyi olacak. Akşam...
เฮ้ยฉันต้องนอนสักหน่อย ค่อยมาทำงานอีกครั้งตอนเย็นๆ กูอยู่ไหนเนี่ย
Betty?
เดี๋ยว เบ็ตตี้
Neredesin?
เบ็ตตี้อยู่ไหน
Betty?
เบ็ตตี้ นั่นคุณเหรอ
Hayır!
ไม่ ต้องไปดูเบ็ตตี้ เออ เออ ต้องไปดูเบ็ตตี้ โอ้ เดี๋ยวผมมาครับ เอาล่ะ ผมกลับมาแล้ว เรามาพากย์ในเรื่องต่อกันเลยดีกว่า
Sana bir şey olduğu için çok korktum.
ผมกลัว มากที่จะเสียคุณไปโปรดอยู่กับผมเถอะนะ
Lütfen benimle kal. Kim var lan orada?
เฮ้ยใครวะ เสียงมาจากห้องครัว ต้องย่อง แล้วก็เอาเอาไม้ไปทุบหัวโจร มึงใครวะมาเข้าบ้านกูเฮ้ยเดี๋ยว
Bu bardağın yerde ne işi var?
แก้วเหรอทำไมแก้วถึงตกบนพื้น เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เบ็ตตี้ ฉันต้องพังประตูเบ็ตตี้กำลัง
Kapıyı kırmam lazım.
เกิดเรื่อง
Betty'nin başı dertte.
เอ้ยมันใครวะเออเดี๋ยว เอ้ย
Betty?
เบ็ตตี้เหรอ เออ เอ้ยไม่น่าใช่หรอกเออ
Betty'yi kaçırmış olmalılar.
โอเคผม ลืมใส่แต่ช่างมันเถอะขี้เกียจละ
Bu çocukları benim karımdan ne istiyor bunlar?
<laughs> ไปที่ ห้องครัว ไม่ใช่ไอสัตว์ไปที่ห้องทำงาน
Masada bir adres var.
กระดาษเหรอ เหมือนมันจะเขียนอะไรสักอย่างที่
Umarım,
อยู่
umarım Betty bu adrestedir.
แล้วก็ มันบอกว่าต้องออกไปจากอพาร์ตเมนต์อย่างนั้นเหรออืม ฉันหวังว่าเบ็ตตี้อาจจะอยู่ใน ที่อยู่นี้นะนะ ต้องรีบไปแล้วล่ะ Let's go ผมขออนุญาตสำรวจข้างบนก่อนนะ เพราะว่า อี พี ก่อนนะผมยังไม่ได้สำรวจข้างบนเลยอ่าฮะ มีประตูแปลกๆอันนึงที่ชื่อว่าเพนเฮาส์แปลว่าเพิง เฮียอะไรคือเพิง ช่างมันเถอะ ต้องขออภัยที่ผมอาจจะพากไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างนอก ซึ่ง ข้างนอกมันเสียงเสียงมันจ้าเกิน แล้วก็แล้วก็มีมีคนอยู่ด้วย ผมก็ กลัวเขารำคาญนะ ต้องขอโทษด้วยครับ
Hadi hadi,
เร็วเข้าเร็ว เข้าฉันต้องหาเมียให้เจอ
daha hızlı gitmeliyim.
ไม่ ว่าเธอจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
Karımı bir şekilde bulmam gerek. Bu adreste olsa da olmasa da.
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
Burası bir orman yoluna benziyor.
ดูเหมือน ว่าที่แห่งนี้จะเป็นป่านะ
Aracın buradan geçebileceğini zannetmiyorum.
เดินไปดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่ารถจะผ่านไปได้ ไหม
En iyisi yürüyerek devam edeyim.
ทำไมพิกัดแห่งนี้ทำไมถึงต้อง จดที่ป่าเนี่ย โอ้
Bu
อืมดูเหมือนจะเป็นคฤหาสน์เดียวกับ
kabusta gördüğüm malikaneyle aynı yer.
ที่ ฉันเห็นในฝันร้ายนะ
Peki
อื มมันเป็นยังไงเนี่ย
böyle bir şey nasıl mümkün olabilir?
หรือว่า มันต้องมีเรื่องแน่ๆการเกิดฝันอย่างนี้ อืม เอาล่ะผมขออนุญาตนะสำรวจเล็กน้อยอืมดูทางแค่เล็กน้อยดูว่า เกมมันทำยังไงเกมมันสวยขนาดไหนใช่แล้วเขาทำสวยมาก แมนชั่นแม่งโคตรสวยรอบๆแม่งก็โคตรสวย เออหรือว่า ไม่นะ บัดซบ พอกูเข้ามานี่ประตูแม่งปิดเลยนะบัดโถเว้ย เอาละ จะยังไงก็เถอะ แต่ เราต้องหาของที่ว่ามันได้บอกอธิบายไว้ในข้อมูลนี้ดัง นั้นเราต้องเดินทั่วเหมือนกับโจร เอาล่ะสิ่งที่เราต้องหานะครับมีชิ้นส่วนล็อกหกชิ้นที่ต้องหา หลังได้มาเนี่ยให้เราวางในห้องที่มีประตูรหัสอยู่และเปิดใช้งานในปุ่มที่ป้อนรหัสได้ เราจะเปิดประตูสีดำได้หากเราใส่รหัสถูกต้องเอาละ ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ ใครใครนะ ไม่ไม่ไม่มี เออ อย่าอย่า เออ
Bu malikanede hiç iyi şeyler görmeyeceğimi biliyordum.
ขออย่าให้มัน
Peki bu halüsinasyonlar ile nasıl baş edeceğim?
อยู่ในข้างล่างทางนี้ เลย ขอให้เป็นแค่ภาพหลอน
Yoksa, yoksa bu gördüklerim gerçek mi?
ขอให้เป็นแค่ภาพหลอน เอาล่ะ ประตูต่อไป เสียงเหี้ยเลยนะมันมาจากชั้นบน มาจากชั้นบน ต้องสำรวจ มันคืออะไร เฮ้ย จะไปไหนวะ มานี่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 
Heh,
โอ้ไม่
lanet olsun. Ona yetişebileceğimi zannetmiyorum.
บ้าเอ้ย ไม่คิดว่าจะตามได้แล้วบัดซบ เฮ้ย ขึ้นดูดิ ไม่เชื่ออ่ะโอเคไปไม่ได้จริง แย่จัด ประตูเปิดได้ปะ อืมเหมือนจะล็อกจากข้างนอก อืม เอาล่ะ งั้นเราต้องลงไปชั้นล่างแล้วล่ะอ่า yes เอาล่ะเอ่อ ค่อยไปชั้นสองดีกว่า เราต้องสำรวจรอบๆนะอืมมีภาพ สมัยก่อนเยอะมากอืมภาพอย่างสวย เอาล่ะ อืมถูกทางเดิน ยาวจริงๆเอาล่ะเปิดประตูนี้ก่อน นั่นใครวะน่ะ What the fuck โอ้ไม่ ผสม
Sanırım onları biraz sinirlendirdim.
ผมคิดว่าพวกมันทำให้ผมโกรธนิดหน่อย <laughs> นี่กูหลอนจะเป็นบ้าแล้วเหรอเดี๋ยวเออบัดซบจริงๆอืมไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอาละเราก็ได้รู้หนึ่งอย่างนะคือมันสามารถเปิดได้งั้นเปิดได้หมดเลยโอ้โหมีอาหารอือมีอาหารเต็มเลยขออนุญาตเก็บเราต้องสำรวจโดยการกินอาหารด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กินอาหารไปด้วยเนี่ยเราคงจะตายคาคฤหาสน์นี้แน่เลยก็ขออนุญาตเอาของไปเลยไม่สนเอาล่ะอืมตรงนี้มีอะไรโอ้ไม่นั่นใครนั่นน่ะ What the fuck อืมน่ากลัวจริงๆ Oh my god ว่าแต่เขาพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยต้องไปรีเวิร์สเอาบัดซบโอ้เดี๋ยวนะหายไปแล้วโอ้ไม่อืมนั่นมันภาพแวนโก๊กนี่หว่าโอ้โหคฤหาสน์นี้แม่งโคตรรวยเลยนี่หว่าโอ้ยอืมคิดยังไงดีหรือเราจะเป็นโจรจริงๆเอาไม่เราจะไม่โอ้ไม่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 เราจะไม่ทำเอาล่ะอืมเดี๋ยวนะ
Üst katta birilerinin olduğuna şüphe yok.
เหมือน เสียงจะ อยู่จากข้างบนเหมือนน่าจะมีคนแน่เลยว่ะแต่อย่างอื่นอย่างไรขออนุญาตเปิดกล่องของขวัญเลยเปิดกล่องให้หมดเลยกล่องใส่ของกล่องอะไรกล่องของขวัญที่อะไรล่ะนี่ขออนุญาตขโมยนะครับอืมชุดเกราะโคตรโหดโคตรเฟลอือหือนี่มันห้องเก็บของอาหารนี่หว่าช่างแม่งก็ขอญาตดูเลยละกันอืมของอะไรมีมูลค่าเราก็เก็บให้หมดนะครับเฮ้ยไม่มีอะไรเลยจริงๆมีแต่กระดาษโง่ๆกับอ้อยแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆเอาล่ะถ้างั้นเราขึ้นชั้นสองเลยดีกว่านะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วอืมโอ้ยเดี๋ยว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 เหมือนจะมีชั้นชั้นใต้บันไดนะอืมงั้นเราลองไปดูก่อน เหมือนว่าจะเป็นกล่อง เหมือนว่าจะเป็นห้องเก็บของนะ อืม มีกล่องเก็บของอยู่หนึ่งอันด้วย ขอปิดตู้ก่อน ไม่ดีกว่า เอาล่ะ ไหนดูสิ โอ้ มีสมุดไดอารี่ซะด้วย ไหนลองอ่านดูสักหน่อยดีกว่า ไปแปล ไปอ่านเองเลยครับ โอ้พระเจ้า มันด่ากูเฉยเลยอยู่ดี แม่มึงเอ้ย เขียนเฮอะไรของมึงเนี่ย เออ บ้า ผีมัน เอ็น ที อาร์ เมียผมแล้วเนี่ย ฮัลโหล แจ้งความได้บ่ ก็ไม่ได้ บัดซบจริงๆ ไอ้เลว แม่ง เฮ้ย เฮ้ย
Karımı bulup
ไอ้เหี้ย
en kısa sürede buradan çıkmazsam sonum hiç iyi olmayacak.
ถ้ากูไม่พบเมียกูกูจะไม่ออกไปเว้ย ถ้าเกิดไม่จบนะ เฮ้ย บัดซบ นี่กูเปอะไรของกูเนี่ย แม่งเอ้ย มันพาลูกของมัน มันหลอกกูอีก อื้อหือ เลวจริงๆ กูต้องหาตัวมึงให้เจอไอ้สัตว์เอ้ย บัดซบ เก เอ็น ที อาร์ เมียกู แถมยังด่ากูอีก โอ้โห ไม่พอแม่งยังเอาลูกมาหลอกกูอีก เลวจริงๆไอ้พวกมึงเนี่ย อ้อฮะ บัดซบเอ้ย เอ่อ อืม เหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงหนังนะ น่าจะใช่ เพราะมันมีเป็นเครื่องปริ้นแบบ เอ้ย มันเป็นแบบ เอ่อ เหี้ยสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่เคยไปดูโรงหนัง เอาล่ะ เหมือนจะมีชั้น เอ่อ ชั้นสอง อ๋อ นี่มันที่ฉายหนังนี่หว่า เฮ้ย มีกล่อง ไหนขอดูซิมี อาจ อาจจะมีกับดัก อืม อาจจะมีกับดัก ไม่มี โอเค ไม่มีอะไรนะ เหมือนจะได้ยินเสียงแปลกๆ น่าจะไม่มี ขอเปิดแล้วนะ อุ้ย เย่ เย่ กระจกหนึ่ง เอาละ โอ้ my god เรารวยแล้วเว้ย โอ้ what the hell มึงสไลด์ อย่างนั้นเลยเหรอ
Güçlü olmam gerek. Güçlü olmam gerek.
เข้มแข็งเข้าไว้ตัวฉัน เออ เข้มแข็งเข้าไว้ ฉันกลัว ไม่ ฉันไม่กลัวหรอก พวกผีปัญญาอ่อน ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอก <laughs> โอ้ my god นี่มึงพูดที่อะไรของกูเนี่ยเอ้ยมึงพากอะไรของมึงเนี่ยเออโคตรมีอารมณ์โอ้ยเฮียน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยภาคของกูโคตร จี จี โอ้ my gosh โอ้ my god
Beni kolay kolay elde edebileceğinizi mi sandınız lan?
อื ม
Ben buraya karımı almaya geldim.
มึงคิดว่าทำให้กูกลัวได้เหรอวะ
Almadan da beni buradan döndüremezsiniz.
กูจะหาเมียกู และกูจะไม่ไปไหนจนกว่ากูจะหาเมียกูเจอเว้ย และกูก็ลืมใส่ด้วยไอ้ บัดซบ เฮ้ยนั่นอะไร โอ้ไม่ ใช่น่ากลัวน่ากลัว อุ้ยเหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยน่ากลัวจริง ตอนที่กูเล่นเนี่ยกูสะดุ้งจริงเลย โอ้ยเหี้ยโคมไฟทั้งตก โอ้ยเจ็บ ไอ้เจ็บเจ็บ อืมผีแม่งก็ล็อกประตูกูอีกไอ้เวรเอ้ย ไอ้หน้าตูด มึงอยากจะให้กูออกดีๆไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย มึงแค่เอาเมียมาให้กูแล้วกูก็จะออกไปจากแมนชั่นบ้าๆปัญญาอ่อนของพวกมึงเนี่ยไอ้เฮ้ยเอ้ย อืม ปัดซบ เฮ้ยห้องนี้ น่าจะมีคน ที่คิดไม่ ที่คิดอะไรปัญญาอ่อนเอา ยัดถูกยัดใน พ่อมึงไง ขอพูดใหม่เลยละกันมันอาจจะมีศพอนาถกรรมเกิดขึ้นนะก็คือ โดน จับยัดเข้าไปใน จับยัดอะไรวะ ก็ลืม ช่างมันเถอะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย มีประตูหลายชั้นเหลือเกิน นี่มัน ประตูที่พาเราไปเจอผีหรือเปล่า ไม่เฮ้ย พวก ไอ้ผีพวกนั้น เอ็น ที อาร์ เมียกูยังหลอกกูด่ากู แล้วมึงจะให้กูไปอยากยากๆเหรอวะบัดซบเอ้ย โอ้โหประตูอย่างนี้ หรือว่ามันจะเป็น โอ้ my god นึกว่าจะมีผีบัดซบเอ้ย เฮ้ย อืมก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย เออ What the fuck What the fuck What the fuck Bro I found what the fuck กระโดดอุ้ย อืม ผมว่าเราไปที่อื่นก่อนดีกว่า yes เอาละเอาละเอาละ อืม งั้นเราไปอีกห้องหนึ่งดีกว่า เฮ้ยป่าเอ้ย เอาละ ไปห้องต่อไปเลยละกัน เอาละเอาละ เอ้ย มันมาจากไหนกัน เห็นชัดๆเลยว่า อยู่ดีๆมันก็เสกมาแล้วประตูมันก็หายไปแล้ว บัดซบ อือหือ น่ากลัวจริงๆขนลุกไปแล้วเนี่ย ในชีวิตจริงอะนะ เอาละ ห้องนี้ ไม่มี อย่าเปิด อ่า ทางตัน อ้าว มาแล้ว อ่า กูต้องไปใหม่ใช่ไหม เออ นั่นไงกูว่าแล้ว Oh my hell เนี่ย ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเว้ย กูไม่กลัวหรอก มึงจำไว้ เมื่อมนุษย์ไม่มีความกลัว มันจะกลายเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แล้วผมขออนุญาตเปิดเพลงเลยละกัน เพื่อไม่ให้มันเหงาเกินไป เพราะว่าผีนะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ย มันไม่น่ากลัวแล้วเว้ย เพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้ต้องขอบคุณเพลงของ A เจ็ด X หรือว่า เอ เจ็ด เจ็ด สี่ เพลงที่ผมจะร้องก็คือ God Hates Us แบบคาราโอเกะนะ เพลงอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าผมเพิ่งร้องครั้งแรก แล้วก็ยังไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลย แล้วก็เนื้อเพลงแม่ง โคตรงง เสียงอาจจะท้อนๆกันหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้ทำไม <laughs> แต่มันท้อนๆมากเลยอะไม่รู้เป็นไร หลังจากนี้ผมจะเงียบๆนะ เพื่อให้มันเสียงไม่ซ้อนกันมากเกินครับ รับชมให้สนุก
You wanna hear my side? You need to know to know. Without the time you hurt me to rock you, I be a wall with your blood to you.
Shut down, Shut down, Nothing to hear, no one to break. Still had around now, there's nothing to take, nothing to trust, no one to break. You find out sooner that it's but if you know the breath, buying the fresh your mind. My let the left into the fear, let me control you. I am big spell and you to stop. Just it all. Shut down, Shut down, You better take your time. You better take it slow. 'Cause when you see the one, there's nothing left to show. Shut down, shut down, shut down, shut down.